ง จังหวัดสุพรรณบุรี 300 นาย
ท่านรองผู้บังคับการ ผู้
กับในช่วงที่ผ่านมาคดีต่างๆมีแนวโน้ม ด้วยในระหว่างวันที่ 11 เมษายนรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุทางถนนในช่วงระหว่าง ตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี จึง อาสาป้องกันภัยฝ่ายพล
ท่องเที่ยวเดินทางสัญจร ผ่านไปมาก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน เนื่อง อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน